อะไรที่ดี โอ้โห หมุนไปชักมาเชะ อาจารย์อาจารย์โอ้โหหมุนอย่างเทพด้วยพี่แกน่าจะสิงอารมณ์คันสุดๆเลยเนี่ยพี่แชมป์เนี่ยเฮ้ย
Hey, got a smoke?
มีบุหรี่ ไหม
I do. The kind you like.
โอเคฉันสูบ แน่
Now where's the amber?
อย่างที่ได้บอกแล้วเอมเบอร์อยู่ไหน
Fortunately, it's not on me at the moment.
เอาไม่ใช่เลสไอไอโดก็คือฉันมีหรือ เปล่าอะไรประมาณนี้โอเค
And you really should be telling me
เอา นะตั้งแต่
what a good job I did.
ที่ เธอบอกว่าไม่มี
Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
งานอะไรที่มันดี เลยแล้วรู้ไหมว่าก่อนฉันได้มันฉันต้องหลบมากแค่ไหน
Which is why I'm still alive.
แล้วตอนนี้ ฉันก็งงอยู่ว่าทำไมฉันรอดมาได้
The deal was, we get you out of here when you deliver the amber.
ข้อตกลง เราก็คือ
No amber, no protection, Luis.
ฉันจะเอานาย มาจากที่และนายก็ต้องส่งเอมเบอร์ไปให้ฉัน ไม่มีการดูแล
Such a stickler for details, huh?
อะไรที่มากกว่า นี้ เฮ้ย เอด้าเธอนี่มันเธอไม่
Okay, then.
สน detail จริงนะ
I'll go get it now, how about that?
โอเคงั้นเอาไปฉันเอาไปจากที่นี่ก่อน <laughs> เรื่องมากจะไปพี่หลุยกูโอเค ส่วนเอด้าเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่รู้จริงไง แหมโอ้โหใส่ชุดฉันน่ารักเสีย
And I do have something else I need to get, too.
แล้วตอนนี้ฉันก็ต้องมีอะไรที่จะต้องไปทำเลย เบื่อ โอเค โอ้โห เนี่ยมาถึงตรงที่เราเล่นแล้วท่านผู้ชม
This is Roost. I've got some bad news, Condor One.
นิวรูส ตอนนี้ ฉันรู้สึก ว่าไม่ใช่
With the weather like this, the chopper can't make its approach.
ฉัน มีข่าวร้ายจะบอก ดูเหมือนว่า เฮลิคอปเตอร์เราจะลงไม่ได้นะเพราะว่ามันยัง
Can you stand by until it clears?
Negative. Too dangerous.
ไม่เคลียร์ โอเค มันก็อันตราย
We're gonna get out of here and find someplace safe.
เกินไปจริงด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวฉันจะออกไปตรงที่
I'm sorry.
อื่นที่มัน
I wish I could do more to help.
ปลอดภัยกว่านี้ ฉันขอโทษจริงๆนะที่
Don't worry about it.
ฉันหวังว่าจะช่วยนายได้ผมไม่ต้องห่วง
We'll swim home if we have to.
เดี๋ยว
Condor 1, out.
ฉันว่ายน้ำกลับบ้านเองแล้วกันถ้ามันไม่มาจริง
Let's go.
<laughs> เอาหากันได้เนี่ย
What's gonna happen to me?
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เนี่ย
Right now,
ตอนนี้เหรอ
let's just focus on getting out of here.
ฉันคิดว่าจะต้องโฟกัสแล้วก็การเกาะที่นี่ดีกว่า
Yeah. Right.
อ่ะใช่ฉันก็ว่างั้น จัดไปครับผม นี่มันบรรยากาศอะไรกันเนี่ยทำไมฝนตกหนักขนาดนี้ผมก็ต้องมาอยู่กับแอชลีย์ ซึ่ง บอกได้เลยว่า เธอน่ารักมาก แต่ว่าเธอนั้นอาจจะมี
We've got company. Keep moving,
สวยแหละ
but quietly.
สวยละ สวยละ
Okay.
โอเค
I'll try.
เดี๋ยว เราต้องไปอย่างช้าๆเพราะว่าเรามีงานเข้า ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ โทษทีว่ะเพื่อน โอเค เฮ้ยโอ้โหเอ้ยโอ้โหเต็มคอกูเลยโอ้โหไม่ฟันแอชลี่ด้วยนะฟันกูด้วยโอ้โดนยกไปด้วยโอ้โหนางฟ้าของฉันตายแน่ๆโอเค โอ้โหไอ้พวกนี้ โอเคอย่างน้อยมันก็ตายหรอวะ แอชลี่มาอยู่ที่หลังผมได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย เฮ้ยหลบโอ้โหมันจะ clothesline เราอะท่านผู้ชมโอเค มาวิ่ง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 เก็บของเก็บของเก็บของโอเค ได้ปืนพกแล้วกระสุนปืนพกแล้วโอเคเอาไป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 โอ้ยอุ้ยดูเดือดเลือดพล่านตอนนี้เดือดมาก แอชชี่ออกมาก่อน หนีก่อนหนีก่อนโอเค ยิง พี่แกไม่เป็นไรเลยงั้นก็เจอนี่เลย โอเคนอนไปหนึ่ง เฮ้ยยายอย่าบอกนะว่ายายหัวงอกอะ ไม่นี่หว่าโอเค ผ่านมาได้ด้วยดี
Ashley, are you all right?
แอชลี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
Yeah, thanks.
อ่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักเจ๊ โอเคแอชลี่ แอลลี่
Wait here!
No prob!
Hide.
แอลมานี่ก่อน
Okay.
หลบตรงนี้ก่อน โอเค อะไรนะ โอ้ยเยอะโอ้โห แหม
Great.
โคตรเท่เลยพี่ชายพี่ถอยมาก็ได้นะ ทำไมพี่ต้องแอคอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เข้าใจเลย อย่า
Sorry, didn't realize that was yours.
ขอโทษนะแต่ดูเหมือนว่า
I am flattered. You know one lady
ไม่น่าใช่ของเธอนะ โอเค เฮ้ยโอ้อ๋อเราลืมสังเกตเลยว่าตรงนี้มันมีมาอีกนี่หว่า มันมีมาอีกนี่หว่าเอ้ยโอ้โหเผาไฟซะด้วย ไม่มันแย่ละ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 ข้างหลังมีใครไหมเนี่ยมีแต่ก็ เอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน โอเค เฮ้ย
Here you go.
Here you go มันมากครับจังหวะนี้โอ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้ยเกือบแล้ว โอเคเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันกลายพันธุ์ไม่นะโอ้ยากกันแล้วยากกว่าเดิมอีก โอ้โหเฮ้ยโอ้โหป้า เอาวะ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 เฮ้ย ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เฮ้ยหลบชวับโอ้โห หลบได้ยังไงวะเนี่ย ฮัชอย่านะ โอ้โหเป่งปังไม่เป็นไรเลยโอ้เอามาบังซะได้เอาเลื่อยมาบัง อ้าโอ้ยมาตอนไหนวะเนี่ย บ้าเอ้ยไม่ได้ยินแล้วก็ไม่เห็นด้วยโอ้โหเกือบตายแล้วกู เอาไงดี first aid เลยแล้วกันเพื่อความอยู่รอดปลอดภัย โอเค ฮัจเจ้า โอ้โห เอาจริงดิ อึดไปไหนวะเนี่ยเจ๊
Present for you.
มีของขวัญให้โอเค เยี่ยม นอนหนึ่งเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเรา เอาว่ะ โอ้โหตายแล้ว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 โอ้โหสวยละกูปีนลีออนเร็ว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  อ๋อ โหเจ๊สองคนนี้อึดมากเลยอ่ะอึดจริงๆเยี่ยม โอ้โหน้ำตาจะไหลเจ๊ช่วยเราด้วยฮะ ครับผมเก่งมากครับมีใครมาไหมเนี่ยมีไหม ยังไม่มียังไม่มีโอเคต่อเฮ้ยอย่าขึ้นมาโอ้โหบ้าบอขึ้นมาได้ไงไปลงไปโอ้ยังไม่ลงอีกลงไป โอเคไปแล้วหนึ่ง โอเคเหลืออีกคนนึง ใช่มันโอ้มันต้องเตะลงด้วยว่ะอ๋อต้องกดผิดสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วกดผิด ยังไม่ตายอีกเหรอเจ๊โอ้ โอเคหาแล้วโอ้ยอ้อโอ้โหทั้งโดนฟาดทั้งโดนผลัก โอ้โหตาจะไหล โอเคเอาละจังหวะนี้แหละ โอ้ได้ของแล้วโอ้ของรักของหวงของต้นของไข่จะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันโอ้โห พี่แกก็โยนมาไม่หยุดเลย บ้าบอฉันคงไม่บ้าพอ อย่าเข้ามานะนี่ไงเรานี่โอ้โห อ้าว ไม่ได้เรียกนะแต่รู้ว่าปลอดภัยปุ๊บมาเลย แหม คือแบบให้แอชลีย์มาเนี่ยคือรู้เลยว่าปลอดภัยแล้วครับอย่างเงี้ยเหรอโอ้ตัวเกมใจดีเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเกือบตาย โอเค
All right.
เอาละ
Come on.
มาเรียกดู โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรอะ โหไม่เป็นไรเลย บ้านะเฮ้ย โด้ บ้านะลีออน โอ้โหเหมือนเราเลย โอ้บ้าเอ้ย
Requires cleansing.
จิตวิญญาณจะต้องได้รับการชำระล้าง โอ้
Child.
มานี่เร็วเด็กน้อย แอชลี่วิ่งเร็ว โอเค
Hurry!
เอาเดี๋ยว เอาเราต้องวิ่งจริงเหรอเอาเราเป็นคนวิ่งนี่หว่า ชิบหายแล้วข้างหน้าก็มีข้างๆก็มี โอ้โห ไปเร็ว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  เงินค่อยเอาจังหวะนี้เอาไอ้มันรอดก่อน โอ้ ไม่นะสะพาน โอเคไม่นะสะพานอันนี้ก็ไม่นะรถถังรถเข็นอ่ะโห ไม่ละสวยละ ทางนี้ทางนี้โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วใช่ไหมครับ ร้องโอ้โหติดขาติดอีกแอชลี่ฉันติดอะ เราต้องรีบไปโอ้โหยิงเทพมากเลยลีออนสวยแล้วสะพานที่จะพังตกไปด้วยเนี่ย บ้าเอ้ย โอเคฉันไม่เป็นไรรีบไปแล้ว โอ้ เย้ยโอ้
Close one.
เกือบไปแล้ว ในที่สุดก็ผ่านจุดนี้ไปจะได้ โอ้นั่นจะไหล โอเคพี่แกก็มองแรงเหลือเกิน ช่างเถอะ ไป ผ่านไปซะแล้วโอเค ไปต่อเลยแอชลีย์ เก่งมากลูก
2 hours later.
จะอ้าโอ้ โหอย่างนี้เหรอ ลีออน เอาว่ะ โอ้ นี่ยิงปืนขู่ไปก่อน คนที่นายต้องผ่านไปให้ได้คือฉัน เข้าใจไหม
Cease your pointless struggle.
การทำอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่หรอก
Abandon your body to the will of our God.
นะ นายต้องถวายจิตวิญญาณและร่างกายให้อันนี้ของ เรา
You know that.
นายนี่มัน นายเป็นอันนี้ได้ยังไงวะเขาเรียกว่าอะไรนายเป็นหมอหรือไงวะทำไมรู้เรื่องนี้ไง
Oh, Almighty, grant me the strength to crush your enemies.
เอาแต่ ตอนนี้ถ้านายคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้านายจะทำอย่างนี้แล้วก็ฉันจะกำจัดนายเหมือนเป็นผู้
Hasta luego.
enemy คือศัตรู ไป โอเคเริ่มไฟ โอ้พระเจ้า
For your
ขอบคุณที่คุณให้ร่างกายดิเฮ้ยหมอ ดิ
You want to get ugly?
อ๋อ งั้นก็ถ้านายอยากน่าเกลียดนายก็น่าเกลียดไปซะ โอเค บ้าเอ้ย ต้อง อะไรมาเนี่ย โอ้ เอาว่ะมาดิไอ้ หลบโอ้โหดีนะหลบทัน ฮัจจ้า ไปละ ได้0 2 2 2 2 2 2 reload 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 โอเคเฮ้ยโอ้ยโอ้ไม่นะพี่แกแบบมาเต็มเลยเฮ้ยโอ้โหเต็มหัวเอาละแทงเขาให้ เอาว่ะ แกคิดว่าแกฉลาดได้ไงวะไอ้โง่หรือเปล่าวะน่าจะใช่แหละ การกระทำสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่โง่อะไรวะของมันไม่รู้ ไม่เงยไอ้หมอนี่ เอาดิ เอาดิ เอาอีกมาฉันไม่ยอมแกหรอก โอ้ เอาอะ อะไรอะ โอเค น่าจะปราบได้แล้วมั้ง โอ้ น่าจะยังนะ โอ้โห โอ้น่าจะยังแหละโอ้โหมีเฟส2ด้วยขอบคุณครับโอ้โห
Guess your tap dancing days are over.
เดี๋ยว โอเค ยิง โอ้โหไม่เคยเอาไม้มาโยนใส่กูด้วยเอาว่ะ เอาไงเล่า แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามาเอาดิลูกซองใช้ไม่ได้แล้วแต่ก็ใช้นี่ได้เอ้ยโอ้โหเต็มได้เลยโอ้โหไม่เคยดิดกระแพง จะตายแล้วโอเคเพิ่มเลือดได้ใช้อันนี้พอดีเพิ่มเต็มหลอดโอ้โหบอกเลย โคตรเท่อาจ้าหลบอาจ้าหลบไปกันละขาผม reload เสร็จละเตรียมตัวโดนยิงนายไม่รอดแน่ ก็อย่าโอ้โดนเต็มหลังเลย มาเอ้ยโอ้โดนไฟเผาอีกโอ้ตายตายตายโอ้โหโอ้ยเดี๋ยว โหยหมอนี่มันไวว่ะ
Hey! Watch where you're swinging those things.
บ้าเอ้ยเฮ้ยนายคิดว่านายแขวนอย่างนี้ตลอดยังไงวะก็จริงแหละมันแขวนตลอดแหละเพราะว่ามันไม่มีขาเดิน <laughs> โดนแน่มึง โดนยิงแน่ โอ้ reload หลบโอ้โหเก่งมากลีออนโอ้โหแล้วโดนไฟเผาเดี๋ยว reload ก่อน reload ปืน โอเคหลบไงแล้วเท่ไปแล้วครับพี่น้อง โอเคเสร็จฉันละ ไอ เอาวะ
Running out of options, huh?
ใหญ่โอ้โห เอาวะเสร็จฉันละ โอ้โหยังไม่ตายด้วย บ้าเอ้ย <laughs> เอาวะ นายสู้ฉันยากอยู่นะเพราะฉันกระสุนเยอะยังไงแล้ว เย้ย เอ้ยโอ้หลบโอ้โหหลบต้องโดนไฟด้วยโอ้โหแล้วไฟ damage โคตรเยอะเลย <laughs> เพิ่มเลือดแป๊บโอเคมาเฮ้ยยิงยิงยิง เอาดิ เอาดิ แน่จริงก็มา เอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหผ่านแล้ว <laughs> ไงล่ะ ท่านแซดเลย ลีออน ลีออน โอ้ เอาว่ะเฮ้ยเอส โอ้เก่งมากแอชลี่ โอ้ ลีออนออกมาจากตรงนั้นเร็วๆลีออนเร็วๆ เฮ้ยจ้า โอ้ โอ้ยโอ้โห เอาว่ะ ภาคนี้แอชลี่คือแบบเอาไม่ใช่ลูกคุณหนูอีกต่อไปอะ ภาคนี้คือแบบ เขากลายเป็นสาวแกร่งนิดหน่อย
Thanks.
<laughs> You welcome ขอบคุณครับ ไปภาคนี้แอชลี่น่ารักมากเลย
This fire's bound to catch their attention.
จริงนะน่ารักอยู่ แต่ก็น่าหงุดหงิดแต่ก็ไม่เป็นไร
Let's keep moving.
ถือว่า
Leon, I'm not gonna turn into one of them, right?
โอเค ดูเหมือนว่า
I won't let that happen.
ฉันคงหวังว่า ฉันคงไม่เป็นแบบมันใช่ไหม
I promise.
ฉันไม่ให้มันเกิดขึ้นแน่นอนฉันสัญญานะ โอเค เฮ้ย cutscene มา อะไรอ่ะ โอ้โหปิดประตูด้วยแฮะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นนะ ใช่อยากรู้เหมือนกันไหมสิผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Well, at least we don't have to worry about being followed.
ดูเหมือนว่าเรา ไม่มีทางเลือกที่ต้องเข้าไปเลยดีนะ
Come on.
ไปเถอะ ไม่หรอกเมื่อกี้เขาบอกว่าอย่างน้อยก็ไม่มีตัวอะไรตามมาอะไรประมาณนี้ Chapter End โอเคเยี่ยม very good โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับผมเจอกัน part หน้านะครับโอ้ เจอกันกำลังสนุกกำลังตื่นเต้นเราแต่เดี๋ยว